ตอนนี้นะครับโต๊ะอยู่ข้างบูธฮาเล่นะครับข้างบูธฮาเล่ ถ้าพี่ท่านใดนะครับ อยากได้โต๊ะนะครับข้างบูธฮาเล่นะครับมีโต๊ะจีนเป็นโต๊ะกลมนะครับ มารับโต๊ะได้เลยนะครับหยิบได้เลยนะครับ
เรามีผู้ ทีละนัดสองนัดห่างกันห่างกัน แต่วันนี้เรามีคู่ที่สวยงาม กับไว้ในปทุม สวยงามแน่นอน
ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่สตาฟพี่หนึ่งครับทีมพี่หนึ่ง รังสิตตอนนี้นะครับต้องการโต๊ะเก้าอี้นะครับรบกวนนะครับทีมรังสิตซิตี้นะครับรังสิต นะครับหลังกองบริการก็มีข้างเวทีก็มีครับ ต้องเอารถกระบะเข้าไปขนนะครับตอนนี้ นะครับพี่หนึ่งรังสิต